สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับนะแล้วเราก็มาต่อกันเลยดีกว่ากันกับกับเกมเออแม่งพูดติดอะไรนักหนาวะ Freedom War Part สองนะครับผมหลังจาก part ที่แล้วเนี่ยโอเคมาเริ่มมาเลยโอ้เดี๋ยวโทษโทษกรรมหลังจาก part ที่แล้วนะฮะเราโดนจับมาจากจับมาไว้ในห้องนี้นะครับผมแล้วผมก็เผลอเดินสักนิดหน่อยนะฮะก็มีมีหมีตัวหนึ่งขึ้นมานะทักเราแล้วก็ขึ้นแบบนี้นะผมก็เลยกดไว้ก่อนนะฮะแล้วก็มาถ่ายให้ดูกันเลยดีกว่านะครับผมโอเคมาเริ่มมาเลย เจอ <laughs> สแกนนิ้ว หมีนะฮะ อืม หลังจาก part หนึ่งโดนจับมาข้อหาอะไรก็ไม่รู้เอ๊ะอะไร อ๋อจำได้แล้วอันนี้ฮะอันนี้มันจะให้เราสร้าง partner ของเรานะฮะ ไม่รู้ว่ามันไม่รู้ว่ามันว่ามันเรียกว่าอะไรอะ แต่รู้สึกมันจะเป็นคนเป็นเหมือนเหมือนคู่หูเราอะนะฮะแต่เป็นผู้ดูแลโอเคเรามาดูเรื่องส่วนสูงกันก่อนดีกว่านะ เออผมอยากผมอยากไม่ไม่อยากให้สูงมากอะ ประมาณร้อยหกสิบกว่าๆนิดๆเกือบร้อยเจ็ดสิบ มาอืมโอเคประมาณนี้โอเคละ อ่าอันนี้ผมไม่ขอยุ่ง ใบหน้าใบหน้าใช่ใบหน้า อืม โอ้แต่งตัวผู้หญิงนี้แต่งยากกว่าผู้ชายอีกนะผมว่าแต่ผมอยากได้คู่หูเป็นผู้หญิงอะนะ <laughs> หน้าหน้านี้ดูเศร้าไป โอ้นี่ไม่ไหวว่ะ เออหน้านี้ก็ใช้ได้อยู่นะ หน้าแรกก็ไหนลองดูหน้าแรกไปก่อนฮะผมจริงๆผมว่าน่าจะให้เลือกทรงผมก่อนนะเนี่ย คิ้วก็อันนี้สองกัน อืม ตาตานี้แล้วกัน ทรงผมเหรอ อืม เข้าไหมวะ อันนี้เหรอไม่ อันนี้ดูไม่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 เข้านี่ไม่ <laughs> อันนี้โอ้ ไม่อะไม่หมดแล้ว กาม อืม อืมอันนี้ดีกว่านะฮะเดี๋ยวผมขอกลับไปเปลี่ยนหน้าแป๊บ อืมหน้านี้เข้าไหมอ่ะ อืม หน้าดูยิ้มแย้มนี่ฮะดูเข้าดีนะฮะโอเคนี่แหละ ไปต่อเบย โอเคต่อไปก็เลือกสีสินะ ผมสีทองเหรอเอ้ยผมสีทองดีป่าวะ อืมผมว่าผมสีทองดูดีอยู่แล้วนะฮะ อืม คิดแป๊บ ผมสีแดงเข้าไหมวะสีแดง ไม่ไม่สีแดงอันนี้สีชมพูเลยเนี่ยลองดูสีชมพูสิ โอ้ชมพู เอองี้ค่อยเข้าหน่อยใช่ป่ะ เออเนี่ยค่อยเข้าหน่อย ดวงตาตาสีฟ้าเหรอแมวตาสีแดงด้วย อุ้ยแต่ตาสีแดงมันดูน่ากลัวไงไม่รู้อะ น่ากลัวน่ากลัวตรงไหนวะเนี่ย อืมอืมเนี่ยผมมาเข้าแล้วนี่แหละดูดีเลยนะฮะใช้ได้เลย เรียบร้อยครับโอเคคนนี้แหละฮะ
初期設定申請が受理されました。
จ้าจ้า
あ、さあ。
อืม อืมนี่ไงฮะคนที่เราสร้างโอ้โห โอ้โห ใครอือหือ
スキャン対象者とユートペディア登録情報の一致を
เสียงนี่ไม่เข้าเลยนะฮะ <laughs> มันมีให้เลือกเสียงเหรอเนี่ย
アクセされるユーザー認証完了しました。
โอ้โห
私は共同汎用。
โอ้ฮะ โอ้ยตอบอะไรไปวะเฮ้ยเมื่อกี้กำลืมดู
あなたはとが懲役を終えるまで自由へ。
อืมลืมดูเบอร์
あなたが生きている限り。よって、あなた。
อืมคุยคุยกันยาวเลย อืมภาพอาจจะไม่ค่อยชัดหน่อยนะก็ขออภัยด้วยนะฮะ
あな、しょ、逃亡は禁じられています。
จ้าจ้า
自殺は禁じられています。
จ้านี่คือไม่รู้ครับมันมันบอกอะไรเราไม่เราไม่รู้เหมือนกันนะฮะ
労働を拒否することは禁じられています。横になっての睡眠は禁じられています。
เอากดกดไม่ได้หรอ กำข้ามไม่ได้
未来を語ることは禁じられています。
อืมรอเขาพามก่อนนะฮะรอเขาพามเสร็จก่อน
その他、権利として勝ち取っていないことは、すべて禁じられています。あなたが規則を破ることがないように、私が常にあなたを監視します。ようこそ、幸福の牢獄都市、パノプティコンへ。
โอเค Freedom War อืม <laughs> โอเคฮะ
あなたはと、
จ้าจ้า
しかし、
จ้า
また御社によって様々、
มามีคำถามขึ้นมาอีกแล้วเกลียดจังเลยคำถามเนี่ยเฮ้ยมันไม่รู้เฮ้ย
労働を通、
โอเคเราจะเลือกข้อแรกไว้นะฮะ
獲得できる権利。
ข้อแรกข้อแรกข้อแรก
上位。上位の。
อืม
ただ、なお。
อืมคุยนานเนาะ เฮ้ยเอ้ยเมื่อกี้อะไร <laughs> รีบกดไปหน่อย
その努力は、質問がありました。
อืม save วิ่งแล้วอือหือ save วิ่งเราต้องหมุนตัวเลยฮะหมุนตัว <laughs> อ๋ออะไรเนี่ย
ビーティー法の違反を確認。
ฮะ ชึบโอเค เหมือนเราจะได้อะไรมาไม่รู้นะสิบบวก ชึบ ไปไหนต่อคลาส
質問をどうぞ。
โดโซเชิญอะไรครับ
あなたたちトガ人に。
อืม ไม่รู้เรื่องเร็วๆฮะ
ちょうど今、あ、そ、さい。
ระหว่างนี้ก็ลองดูอ่าฮะ ให้กดปุ่ม start โอเคจ้า โอเคนะฮะ เรามาลองกดกันอ๋อ อะไรไม่รู้ นี่อะไรเอ่ย นี่ฮะ mission ใช่ป่ะ ใช่ใช่ และเดี๋ยวอันนั้นคืออะไร อืม option ป่ะ น่าจะอย่างนั้นฮะ เราจะไม่เข้าไปยุ่งฮะ เดี๋ยวเราจะไปเล่นกันเลยดีกว่านะครับ ชึบ โอเค
ボランティアのし、これ。
เดี๋ยวลุยเบยลุยเบยมาขนาดนี้แล้วลุยเบย โอ้โห อืมมา เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว
再教育ボランティアでは音声であなたをサポートします。
ครับให้ไปสินะฮะวิ่งสินะคัส ไปเลยคัส
そのまま進んでください。
ปึ๊บ อ่าฮะ
次のフロアを目指して進んでください。
จึ๊บ ข้าม โดดลง อันนี้ อ๋อ นะฮะ อย่างที่ผมทำไปใน part แรกนะ คือการกดตัว R
茨を使って先に進んでください。
มันเหมือนแบบเนี่ย ดูปึ๊บ เหมือนปล่อยสลิงเหมือน Attack on Titan น่ะ เออ ผมว่าเหมือนนะ ดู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 นะ เฮ้ย ชึบ อือหือ ด้วยความเก่าเจ้ง เก่าเจ้งทั้งหมดที่มี อ้าว เก่าเจ้ง ชึบนะครับผม ค่อนข้างที่จะดีกันเลยทีเดียวเชียว เล่นครับ อย่างนี้เล่น เล่นยาวเนี่ย เกมนี้ผมชอบตรงนี้แหละ นะ อือหือ อย่างกับ Attack on Titan ปึ๊บ โอเค ถึงแล้ว อือฮึ ไป ไปต่อ
資源を回収してください。
เก็บ เก็บ อะไรไม่รู้ เก็บไปหมด เก็บให้หมด ชึบ มามามารู้สึกอันนี้จะเป็นการฝึกของเราอยู่นะฮะ
資源回収を。扉を解除しました。
อันนี้มันสอนเราเปลี่ยนของนะ
次のフロアを目指して進んでください。
แต่ผมก็เปลี่ยนไปแล้วแหละ ปืนปืนกับดาบนะฮะ ไปเลย ชอบเสียงดนตรีว่ะ อ๋อ นี่มันจะสอนเราสู้นะครับ สอนเราสู้
フロア内の敵を一掃してください。
กด L ในการล็อกเป้า ฟัน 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 จบอีกตัว อีกตัว อีกตัว อืม อุ้ย อะไร เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว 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 เออ เฮ้ย อะไร เฮ้ย เดี๋ยว อะไรวะ เฮ้ย โอ้ ฟันดีก็ได้ เออ เออ โดนนะ โดนนะ อีกตัวหนึ่งใช้ปืนยิง โอเคเรียบร้อย
敵勢力排除を確認。
ไปเบอร์ใช้ปืนบ้าง
扉を解除しました。
โอ้ยอะไร ฮะ อะไรวะ เดี๋ยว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 
フロア内の敵を一掃してください。
กด X อ๋อ cover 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 นะที่เต้นกันนะถุยไม่ใช่คนละ cover เอาคว้างคว้างระเบิดไปแล้ว <laughs> ตายเลยเหรอ โอ้ เคศัตรูอยู่ไหนอีกอยู่ทางนั้นสินะ อ่ะต้องลุกก่อนสินะเนี่ย เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห โอ้โหเล็งเล็งนี่แบบกากมาก อ้าว เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยกำ กำเฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย <laughs> ผมกดอะไรของผมเนี่ย โดดลงโดดลงโดดลงไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืมโอเคพังพังหมดแล้วไปต่อเบย อือฮึอือฮึ
お疲れ様でした。再教育ボランティアを終了します。
เรียบร้อยนะครับไปกันต่อเลย จบ mission เจจบแล้ว จบแล้วการฝึกจบลงแล้วนะครับ อืม อะไรเอ่ยอะไร เออเออแต่แล้ว โอเคครับปึ๊บ กามเฮ้ยอะไรเฮ้ยมันลบของเรานะฮะมันลบคะแนนเรา มันลบเอ๊ะเราทำผิดอะไรเปล่าวะ ก็ไม่นี่ฮะ อืม
お疲れ様でした。
อืมครับครับผม
再生プログラムの進行にと。
จ้าจ้าจ้า อืมคุยกันไปก่อนนะคุยกันไปเลย ชึบโอเคปุ๊บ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 อืมโอเคนะจะได้อยู่ <coughs> อ่ารู้สึกเมื่อกี้เราจะได้ mission ใหม่มาแล้วฮะเราไปดูกันต่อเลยดีกว่า เออเดี๋ยวอะไรเนี่ย แป๊บนึงครับแป๊บ โอเคครับ <coughs> อือฮึรู้สึกไอ้ตรงนี้จะเป็นที่ที่อะไรก็ไม่รู้นะรู้สึกไปงั้นแหละนะฮะเดี๋ยวเออเออโอเค เรามาทำภารกิจต่อไปกันเลยดีกว่า อ่าฮะ ลุยโลด
ボランティアの申請を確認しました。
โอเค มาแล้ว
再教育ボランティアでは音声であなたをサポートします。そのまま進んでください。
ไปเบย อืม อ่าฮะ
フロア内の敵を一掃してください。
อ่านะ Attack on Titan ใช้สลิงทีดีนะฮะ อือหือเดี๋ยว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  งั้นจะศัตรูแล้วเปลี่ยนปืนแป๊บ อืมยิงยิงเข้าไปหลับหลับเบย มีอีกไหมแถวเนี้ยไม่มีใช่ไหม เฮ้ย เออเออจะยิงโอ้ยยิงแรกนะ ล่วงล่วงโอเคชะโอ้ยอยู่นี่ เรียบร้อยมีบอ อีกฝั่งสินะ เรียบร้อย ไปต่อเบย โอ้ย นั่นไงเจอเด้อ เปลี่ยนปืนผมจะไปหามันเลย เฮ้ย เอ้ย เปลี่ยนเป็นดาบ ฟันแม่ง ฟันล่วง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 โอเคมันตายแล้วใช่บอ
敵勢力排除を確認。
ล่วงเองซะงั้น
扉を解除しました。
ชึบ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อือฮึ โอ้ อะไรนะไททันเหรอไม่ใช่นะฮะ
一掃してください。
โอ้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 รู้สึกเฮ้ยนี่มันโจมตีเราได้ปะวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเล็งเล็งเลยเฮ้ยเล็งเล็งอย่าเล็งเล็งเล็ง เดี๋ยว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  เดี๋ยวอย่าเพิ่งเล็งอย่าเพิ่งเล็งอย่าเพิ่งเออเออตายแล้วตายแล้วตายแล้ว เดี๋ยวนะฮะ ชึบ อะไรคืออะไร โอ้โห สุโคย โอ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยโอ้โห ตัดแขน เช็ดเด้ โอ้โหโอ้โห เช็ดเด้ผมเพิ่งเคยทำเลยนะเนี่ย อือหือชาร์จจืบจืบ เรียบร้อย ยังยังยังอยู่ยังไม่ตายตายยังตายตายยังตายยัง ยังใช่ไหมยังไม่ตายใช่ไหม แขนขาดอีกข้างเลยเออ เชด โอ้โห ยังยังไม่ตายอีกอึดนะเราเนี่ยอึดนะเราเนี่ย อึดอึดนะเราเนี่ยฮันอึดนะอึดนะเลือดเลือดเลือดหมดยังหมดยังโอเคหมดแล้วนะ <laughs> โอเค ตายใช่ไปแล้วนะ โอ้สุดยอดฮะ
敵勢力排除確認。
นี่ฮะที่ผมชอบ
扉を解除しました。
ไปไปกันต่อเบย ฮะอะไร อะไรยังยังไม่ทำอะไร ผมยังไม่ทำอะไรวะ ฮะใครใครยังใครยังเหลืออยู่ ฮะ อะไรมันเหลืออะไรอยู่ อะไร อ๋อ โอ้ เมื่อกี้เดินกลับ เออ ก็ว่าอะไร อื้อหือ เดินกลับนี่เอง
敵の胸部にあるケージに
โห
溶弾攻撃を行ってください。
อะไรอะน่ะ มันคืออะไรอะ
ケージがロックオンが青く表示。
อืม โอ้ย <laughs> ชอบจังเลยฮะ โอเคนะฮะ อ๋อ เป็นการช่วยคนนี่เอง พาไปส่งที่แคปซูลได้เลยจ้ามา
焼弾を護送機まで運んでください。
วิ่ง วิ่ง มัน อุ้ย มันตื่นแล้ว อุ้ย เอ้ย <laughs> เลี้ยวไม่ได้ ชนเลย กำ โอเค ขอโทษครับ โทษครับ โทษครับ ไป ไป ไปครับ ไปส่งดีๆแล้ว เอาแล้วนะ วิ่ง อืม ชึบ หยุด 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 เอ้ย เดี๋ยวชน โอเค เรียบร้อย
お疲れ様でした。再教育ボランティアを終了します。
จ้า เรียบร้อยแล้วจ้า ไหน อยู่ไหน สู้กันหน่อยไหม อ้าว กำ กลับแล้ว อืม นะฮะ อือฮึ เอ้า ทำไมโดนลบอีกแล้วอ่ะ อ้าว อืม ไม่ไหว เซฟวิ่งนะ โอเคฮะ เดี๋ยว part สองนี้ก็จบไว้กันเพียงเท่านี้ก่อนและกันฮะ เดี๋ยวมาเจอกัน part หน้ากับ part สามและกันนะครับผม สวัสดีครับ
お疲れ様でした。
จึ๊บ